สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับขายกล้องวิดีโอยี่ห้อโซนี่นะครับตัวนี้เป็นกล้องฮาร์ดดิสก์นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มีฮาร์ดดิสก์ในตัว 60 กิกนะครับคุณผู้ชมครับ ถ่ายต่อเนื่องได้นาน 45 ชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับเจ้ากล้อง Sony Handycam ตัวนี้นะครับ สามารถที่ซูมได้ 60x นะครับเป็น Optical Zoom ด้วยนะครับคุณผู้ชมดูเลยนะครับนี่ 60x Optical Zoom นะครับแล้วก็ 60 กิกนะครับฮาร์ดดิสก์ในตัวนะครับเป็น Sony Handycam นะครับรุ่น DCR SR47 นะครับเป็นกล้องฮาร์ดดิสก์นะครับยี่ห้อ Sony นะครับสภาพใหม่กิฟเลยนะครับสภาพยังคงแจ่มอยู่เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับตัวนี้มี ตัวนี้อัตโนมัติเลยนะครับคุณผู้ชมครับพอเปิดมามันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวเปิดหน้ากล้องก่อนนะครับวิธีการเปิดหน้ากล้องก็นี่ครับเลื่อนลงมาปุ๊บนี่ครับเปิดหน้ากล้องแล้วนะครับ สำหรับเจ้า Sony Handycam ตัวนี้นะครับกล้อง Sony Handycam นะครับยี่ห้อ Sony นะครับคุณผู้ชมครับรุ่น DCR นะครับนี่คือชื่อรุ่นนะครับเป็น SONY HANDYCAM DCR-SR47 นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสภาพสวยงามแล้วก็สวยกิฟเลยนะครับนี่ผมเปิดขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ รู้สึกว่าจะมี เขาเรียกอะไรครับรู้สึกว่าจะมี Memory Stick ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ตรงไหนใช่ตรงนี้ไหมเดี๋ยวเปิดมาก่อน นี่ตรงนี้ น่าจะใช่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ Memory Stick เข้าไปนะครับไม่มีนะครับคือได้ตัวเครื่องมาก็ไม่มี Memory Stick นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ Memory Stick ใส่ตรงนี้ใส่ Memory Stick ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับตรงนี้นะครับช่อง Memory Stick แต่ว่าผมไม่มี Memory Stick นะครับมีแค่ Hard Disk นะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสวยแจ่มนะครับซูมได้ 60x เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบการ record นะครับคุณผู้ชมครับนี่ record ตรงนี้เลยนะครับ record ก็กดตรงนี้ปุ๊บนี่ครับมีตัวหนังสือแดงๆคำว่า record ขึ้นนะครับเลขขึ้นแล้วก็ตัวเลขก็นับตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองซูมนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองซูมให้ทุกท่านได้ดูนี่ครับนี่ครับซูมผมซูมมานี่ครับชัดเจนเลยนะครับซูมออกไปนะครับนี่ zoom in เข้ามานะครับ zoom in เข้ามาแล้วก็ zoom out นะครับซูมออกไปนะครับ ตัวซูมนะครับโอ้ดีมากเลยนะครับคือมันซูมได้ไกลมากนะครับคุณผู้ชมครับนี่ดูตัวหนังสือเล็กๆ VP อะไรครับเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่อ่านไม่ออกเลยเดี๋ยวผมจะซูมมาให้อ่านนะครับภาษาอังกฤษVPF นี่ครับเห็นไหมครับ VPF นะครับ ถ้าหากว่าเราซูมเอาออกไปนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สวยแจ่มstop ก่อนนะครับคุณผู้ชม stop แล้วนะครับ เวลาเราจะเล่นเราก็กดได้เลย touch screen เช่นกันนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับก็เล่นวิดีโอที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ผมจะ นี่ครับ
มีตัวหนังสือแดงๆคำว่า record ขึ้นนะครับเลขขึ้นแล้วก็ตัวเลขก็นับตรงนี้ นะครับนี่ครับตรงนี้ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองซูมนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองซูมให้ทุกท่านได้ดูนี่ครับนี่ครับซูม ผมซูมมานี่ครับชัดเจนเลยนะครับซูม
Stop นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตัวนี้สวยจริง ๆ นะครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่า ตัวนี้มันซูมได้เยอะนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็ดูแล้วกันนะครับว่าซูมได้ 60x นะครับนี่ optical zoom ด้วยนะครับไม่ใช่ digital zoom นะครับถ้า optical zoom ก็คือเป็นซูมแท้ๆนะครับ ภาพไม่แตกนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มีระบบเสียง Dolby Stereo ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ภาพสวยมากนะครับ ถ่ายออกมาภาพสวยแล้วแบตเตอรี่ดีนะครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ดีทุกอย่างนะครับ จอดีจอสวย แบตเตอรี่เก็บไฟนะครับ ไม่เสื่อมนะครับคุณผู้ชมครับ จอดีจอสวยแบตเตอรี่เก็บไฟแล้วก็ไม่เสื่อมนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่กริบเลยนะครับคุณผู้ชมดูเอาและมีอุปกรณ์มาครบนะครับคุณผู้ชมครับสายชาร์จนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับปิดผมปิดก่อนนะครับ power off ตรงนี้ แต่เวลาเปิดแค่เราเปิดฝาพับมันออกมา มันก็เปิดเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวก็ปิดหน้าจอไว้หน่อยนะครับรักษา เดี๋ยวผมจะชาร์จให้ทุกท่านดูนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ นี่อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับคุณผู้ชมเวลาที่เราจะชาร์จไฟนะครับปึ๊บ นี่ครับเราก็ ชาร์จเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับถูกไหม มันต้องมีร่องตรงนี้ปึ๊บ เสียบเข้าไปนะครับ เมื่อไฟเข้านะครับนี่ชาร์จสัญลักษณ์ชาร์จมันก็จะขึ้นตรงนี้มีไฟแดงๆขึ้นแสดงว่าตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จไว้แบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าโซนี่ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ขาย 4,500 บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ 0815851998 นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ